สวัสดีครับ ผมแบงค์ช่อง Upgrade Auto and Tech ครับอ่า by Engineer เฟซก็ชื่อเดียวกันคุณเนื้อหาเข้าไปดูได้ครับครับ ก็ยังไงฝากไลค์ฝาก sub ฝากเอ่อกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับจะได้ทำคลิปออกมาเยอะๆอ่าเดี๋ยววันนี้ไปดูเลยครับอ่าทำอะไรคลิปนี้อ่านางแบบผมถังลมครับ ก็ ค่อนข้างอันตรายนะครับคลิปนี้ ก็โปรดใช้ความระมัดระวังครับ อันนี้ผมจะมา อ่าสอนเรื่องวิธีการตรวจสอบถังลมนะครับ อ่าแบบวิศวกร ที่ถูกต้องนะครับ อ่าไม่ได้ซื้อมาเสียบปลั๊กใช้ อันนี้เหมือนใบหมอแล้วครับ ผมกวเครื่องกลครับ แต่ว่าผม อันนั้นเอาไว้จุดธูปไว้ ผม <coughs> อ่าเซ็นไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ส่งผลงานแล้วผมก็ไม่ได้เป็นวุฒิแต่ผมก็จะมาแชร์ให้มาสอนให้ว่าเวลาที่ผมอ่าทำงานติดตั้งถังลมต่างๆ ให้เนี่ยอ่า อ่าตรวจสอบยังไงครับ แล้วก็ ที่บ้านก็เหมือนกันเราซื้อมาเนี่ย เราก็ต้องตรวจสอบนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเสียบปลั๊กใช้อย่างเดียวครับ ถึงตายนะครับระเบิด อ่าเขาถึงได้ต้องมีกวเครื่องกลไว้สำหรับเซ็นถังลมโดยเฉพาะครับ อ่าแต่ก่อนอื่นก็ ถังลม อ่ามันมีอยู่ ก่อนจะไปตรวจสอบนะครับ ค่อยๆค่อยๆไปกัน แต่ว่าก็ อ่ามีอยู่สี่ประเภทนะครับ มีถังลม มีแบบไอ้มอเตอร์สายพาน มีแบบอ่า โรตารี่ มีแบบ อะไรอะ oil free ที่เราเห็นกันอยู่ตรงหน้านี่ครับ แล้วก็มีแบบสกรูครับ ซึ่งเราจะไม่ได้เห็นหรอกครับสกรูปั๊ม มันจะอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม เดี๋ยวอันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ เดี๋ยวผมมาแชร์ว่าข้อดีข้อเสียยังไงทำไมถึง อ่าเลือกตัวไหนดีอะไรอย่างนี้ครับ แต่วิธีการตรวจสอบเนี่ยจะเหมือนกันอ่าทุกชนิดครับ ทั้งสี่ชนิด เดี๋ยวตัวนี้ก็เป็น oil free เอาเราเน้นตัวนี้ไปก่อนแล้วกันครับอ่า oil free ข้อดีคือเขาเงียบครับ อ่าไม่รบกวนเพื่อนบ้านอ่า oilless ครับ ไม่ต้องมีน้ำมันครับ อ่า มันเหมาะกับงานพ่นสีอ่าครับ แล้วก็ถูกปรับปรุงมอเตอร์ให้ทนทานขึ้นตอนนี้ อ่าเห็นไหมครับ ครับ ก็จากอลูมิเนียมเป็น coil copper ทองแดงทนทานนะครับ อ่าแต่ในข้อดีมันก็มีข้อเสียนะครับ คือถ้าเราใช้กับงานอย่างงาน ซ่อมรถอย่างเงี้ย นี่ครับ ก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าให้ดีจริงอ่ะมันเราควรจะ regulator อ่ะก็ควรจะ เอ่อเพิ่มตัว น้ำมันเข้าไปให้เขาครับ เหมือนอาจจะแยกทางกันทางนึงไว้พ่นสียังไงเขาก็ทำก๊อกแยกมาอยู่แล้วครับสองทางนี่เห็นไหมครับอ่า เนี่ยเราก็แยกได้ ครับ ก็ทางที่เราใช้ปืนลมอะไรเราแล้วก็ให้มีเพิ่ม oil เข้าไปครับ อืม ทีนี้ อ่า ทีนี้ก็เรามาดู ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบ ครับ อันนี้เป็นแบบสองแรงม้าถังห้าสิบลิตรครับอ่า เนี่ยคือเราเห็นมอเตอร์ไหมครับมอเตอร์ตัวละแรงม้าเนี่ยตอนนี้มอเตอร์ต่อนี่สายเข้าถังนี่สายเข้าถังตอนนี้คือเขาต่อ อ่าขนานอยู่ครับไม่ได้ต่ออนุกรมขนานคืออะไรคือก็ช่วยกันเติมลมเข้าถังก็นี่คือข้อดีอีกข้อหนึ่งคือเติมให้เร็วครับส่วนนี้ pressure switch อันนี้เป็นเกจของแทงนะครับส่วนตรงนี้เป็น regulator ของลม ครับอ่าตัวที่เราปรับเวลาที่เราจะเอาไปใช้ครับ อ่า อ่าตัวนี้ก็ก็มีความสำคัญเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผม สอนให้ว่า มีไว้ทำไมมันเอามาใช้เพื่ออะไร อ่านี่ครับ อ่าถ้าเราไม่ปรับนี่คือขันน็อตล้อขาดเลยครับ อ่า ต่อไปพอเรารู้แล้วเดี๋ยวเราไปดูปั๊บนะครับ อืม เดี๋ยวมันจะยาวแล้ว ด้านหลังเครื่องกันบ้าง อ่าสเปค ครับเห็นไหมครับก็ตามที่ผมบอกเนี่ยแท้งห้าสิบลิตรเห็นไหมครับความ speed มอเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เห็นกันไหมครับเนี่ยอืม เดี๋ยวผมซูมให้ ครับ เนี่ยโรงงานตั้งมาที่เจ็ดบาร์ครับเมื่อกี้ที่เกจที่เห็นกันก็ประมาณ หกจุดแปด ครับแล้วก็ตัว อ่าการ เรื่องแอร์ที่เขาผลิตได้เนี่ยครับเห็นไหมเยอะมากเลยสองร้อยห้าสิบแปดลิตรต่อนาทีนี่คือข้อดีมากๆของเขา ครับ อ่ะอันนี้คือไม่มีอะไร cap run cap start เดี๋ยวไว้วันหลังไว้คลิปถัดไปเดี๋ยวค่อยมาสอนว่าดูยังไงอะไร cap run อะไร cap start แล้วกันครับ อ่ามาเจอพระเอกของเราแล้วครับ ตัวที่เราจะตรวจสอบเนี่ยครับคือเจ้าตัวนี้ ครับ มันคือ release valve ครับ อ่า release valve เนี่ย ไม่รู้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูเขาจะเขียนที่ cap ครับ อ่าเห็นแล้วไหมครับ แปดบาร์ที่ที่ขวามือผมนะครับทางขวาครับ โทษนะครับเดี๋ยวอันนี้พยายามชี้ให้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับที่เล็บผมเนี่ยแปดบาร์นะครับ อ่า relief valve มีไว้ทำหน้าที่อะไรเห็นไหมครับแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมมันเคลื่อนย้ายง่ายมันน้ำหนักเบา เหมาะเอาไปข้างนอก คือ ตัวนี้เป็นแบบตั้งค่าไม่ได้ แต่เวลาเราดึง test ได้ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม test ให้ดูอันนี้คือตอนนี้ลมของโรงงาน ครับก็ เมื่อกี้ผมเปิดเต็มก็ประมาณ หกจุดแปด นะครับอันนี้หกอันนี้แปด เจ็ดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ยังไม่ถึงเจ็ด เวลาเราดึง test นะครับว่ามันทำงาน อ่ากดปิดนะครับต้อง test บ่อยๆนะครับแต่อย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่ใช่วิธีการตรวจสอบในครั้งแรกนะครับ คือเขาเขียนว่าแปดบาร์ เรารู้ได้ไงว่า แปดบาร์มันทำงานจริงหน้าที่ของมันจริงๆคือมันกันตายครับคือหมายถึงว่าอย่างนี้สมมุติว่าถ้าตัว pressure switch เรา อ่า ทำงานไปแล้วผิดพลาดขึ้นมาเขาไม่ตัดขึ้นมาครับ แล้วตัวเนี้ยรันไปเรื่อยๆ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 ทะลุเป็นสิบบาร์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับระเบิดระเบิดตรงไหนครับ อ่าข้อต่อต่างๆนี่ครับข้อต่อต่างๆนะครับ อ่า ข้อต่อทุกทุกข้อต่อเลยครับอ่าเนี่ยความอันตรายครับเหมือนลูกกระสุนปืนเลยนะครับ ดีดพั่ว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 ตัวใครตัวมันครับ ตายห่าแต่ก็มีเคสเหมือนกันครับก็ถ้าโชคดี เอ่อ ถ้าโชคดีนะครับอันนี้ก็ไม่ครับแต่ก็กวเครื่องกล เขาไม่ คือเขาต้องตรวจสอบครับวิธีตรวจสอบคือ อ่า มันแปดบาร์จริงไหมครับ อ่ะพูดมากไปตรวจสอบกันเลยดีกว่าครับอ่ะตอนนี้เขาตั้งมาเจ็ดบาร์ครับยังไงมันก็ไม่ไม่นั้นคือ คือมันจะทำงานก็คือว่าถ้าลมมันเกินแปดบาร์เมื่อไหร่เนี่ยมันจะต้อง ดีดออกเองอัตโนมัติครับไอการที่ผมดึงเมื่อกี้เป็นการเหมือน test เช็คหลังจากเช็คครั้งแรกแล้วว่าสปริงมันไม่ขึ้นสนิมแต่ตอนนี้ผมก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่าอ่า เดี๋ยวผมเบิ้ลดีกว่าผมใส่ตัวสามทางแล้วก็มีวาล์วสองตัวไปเลย กันตายสองที <laughs> ครับอ่ะเดี๋ยว test เลยดีกว่า แต่ก่อนอื่น test คือเขาตั้งมาเจ็ดบาร์ยังไงมันก็ไม่มีวันตัดใช่ไหมครับเพราะงั้นเราต้องปรับลมขึ้น อ่าเห็นไหมครับ คำเตือน อ่านออกไหมครับเนี่ย ตัวตั้งค่าโรงงานอะไรปลอดภัยสูงสุดไม่ควรปรับตั้งค่าจากโรงงานโอเคครับเข้าใจแต่ขอ test ก่อนแล้วเดี๋ยวปรับคืนให้ ยิ่งเตือนยิ่งยิ่งยิ่งห้ามยิ่งยุครับผมอ่าถอดมาแล้วครับ ก็เราก็จะเจอตัวสกรูปรับนี่ครับเห็นไหมครับอันนี้คือปรับค่า pressure รุ่นนี้จะคือในในหลักการของถังลมเนี่ยมันจะปรับได้สองอย่างคือปรับเล้งปรับเล้งหมายถึงว่าปรับที่มันปั๊มลมขึ้นมาสูงสุดได้ครับ อ่ากับอีกปรับหนึ่งคือปรับค่า diff ตัวนี้ไม่มีปรับค่า diff นะครับ ปรับค่า diff หมายความว่ายังไงเหมือนว่าพอเราใช้ลมไปแล้วปั๊มยังไม่ทำงานนะครับมอเตอร์ไม่ทำงานคือเราใช้ลมไปแล้วประมาณสัก อ่า เหลือตอนนี้ตัวนี้มันเหลือประมาณสักสี่กว่าๆ diff กันไปประมาณสามบาร์ครับ สองจุดหก บาร์ สองจุดแปด บาร์เนี่ยแล้วเขาก็จะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งงั้นเขาเรียกว่าการปรับค่า diff ครับ อ่าแต่ตัวนี้จะปรับได้แค่ค่า max ที่เขาทำงานครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยอ่าตัวนี้เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูก่อน อ่าอาจจะเสียงดังนิดนึงว่าเดี๋ยวจะ test ให้ดู โอเค ตอนนี้คือ อ่า ผมคือเปิดไปแล้วเขาแม็กแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ เขาก็เลยไม่ทำงาน เขาก็เลยเงียบ เดี๋ยวผมปล่อยลมทิ้ง เสียงดังนิดนึงนะครับ เพื่อว่าให้เขามา diff ที่ประมาณ สองจุดแปด สองจุดหก เนี่ย ค่า diff แล้วก็ให้เขาทำงานครับ เปิดสองวาล์วเลย ดังให้ตั้งครับ อ่า เห็นไหมครับ ปิดวาล์วแล้วครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ประมาณ สี่จุดสอง ครับ จาก เอ่อ หกจุดแปด ครับ ก็ สองจุดหก ครับ ค่าดิฟ อ่า แล้วดูว่าเขาทำงาน เขาก็จะตัดที่ หกจุดแปด เมื่อกี้ครับ อ่า โอเค โอ้ ก็เกือบเกือบเจ็ดเป๊ะเลยครับ อ่ะ โอเคครับ ก็อันนี้คือเขาทำงานปกติ ซึ่งเราไม่รู้ในเคสที่ที่ผมบอกว่าเคสที่อันตรายที่สุด ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ตัดขึ้นมาลมไปเรื่อยๆ แล้วไอ้ไอ้แปดบาร์เนี่ยมันตัดจริงไหมครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ ก็เราใช้ควงปรับ เมื่อกี้ผมก็ลองแล้วนะครับ แต่จริงๆเราก็ลองปรับทีละรอบก่อนนะครับ ผม mark mark อันนี้ไว้ แล้วก็ mark นี้ไว้ครับ เพื่อให้รู้ว่าผมหมุนหมุนไปกี่รอบ อ่า ถ้าเพื่อนๆทำก็ก็ลองรอบนึงก่อนว่าปั๊มแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับ หรือจะครึ่งรอบ หรือจะหนึ่งรอบก่อน อ่า แล้วก็ลองลอง test ปล่อยลมทิ้ง อ่า เนี้ยเราก็ปล่อยลมทิ้งดูว่ามันได้เท่าไหร่ครับ แต่ตัวเนี้ยเมื่อกี้ผมลองแล้ว ผมหมุนจะได้ไม่เสียเวลากัน ผมหมุนไปรอบนึงอ่ะ มันขึ้นมาประมาณบาร์นึงครับ มันก็เฉียดแตะแปดเป๊ะ แต่ release valve เนี่ยมันยังไม่ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ผมก็หมุนอีกรอบนึง อ่า เพื่อให้ release valve ทำงานอัตโนมัติ อ่า ผม test ไปแล้ว ผมหมุนสองรอบครับ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า ผมปล่อยลมเสียงดังนิดนึงนะครับ อ่า อ่า ปั๊มทำงานแล้วครับ แป๊บนึงนะครับ ปิดวาล์วก่อน อ่า อันนี้คือเขาทำงานด้วยค่าเล้งใหม่ที่เราตั้งนะครับ เขาจะดันขึ้นไปสูงเกินเจ็ดเลยนะครับ สูงไปแปด อ่า ผมลืมบอกไปนิดนึงว่าในในการ test ตรงนี้ครับ เราดูข้อต่อตรงนี้เนี่ยมันดีดทางนี้ไอ้นี่มันดีดขึ้นบนฟ้าอันนี้มันดีดไปดีดไปข้างหลัง อันนี้มันดีดมาข้างหน้าอันนี้มันดีดชนกำแพงก็คือ เราก็อย่าไปยืนในทิศทางของมันนะครับหลบ ครับ เดี๋ยวผมเอื้อมมือไปเฉยๆอ่ะ โอเคไหมนี่คือวิธีการทดสอบผมก็จะหลบ ครับ อย่าไปยืนในทิศทางพุ่งออกมาเป็นลูกกระสุนปืนนะครับถ้าเขาพุ่งเนี่ย ตายเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูนะครับ ว่า release valve ตัวนั้นเป๊ะไหมที่แปด เมื่อกี้ผม test แล้วครับมันประมาณ แปดจุดสอง มันมันเกินไปนิดนึงอ่ะ ฝ่าที่มันจะ release อ่าเนี่ยเราจะ test จริงๆ แบบนี้เลย เพราะไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าเวลาถึง test แล้ว release valve มันทำงานจริงไหมมันช่วยชีวิตเราไว้จริงไหม อ่าโอเคผมถอดปลั๊กก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะวนลูปเห็นไหมครับอ่าก็แค่ปิดกลับเมื่อกี้เป๊ะเลยไหมครับ แปดหน่อยๆแล้วย้อนวิดีโอไปดูกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ทดสอบกัน จะจะทีนี้อ่าเราก็ หมุนไอตัวปรับเมื่อกี้กลับไปนะครับสองรอบครับอ่ะผมลืมบอกอีกนิด แถม เรายังไม่จบส่วนไอ้เรื่องลมเนี่ยมันก็คงรั่วบ้างแล้วก็เอาน้ำสบู่เนี่ยมาลูบๆดูว่ามีรอยขันไม่ดีตรงไหนไหมครับ นะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วผมลืมไป เราตรวจสอบ อ่า ถังลมแล้วเราต้องตรวจสอบสายลมด้วยนะครับสายลมเนี่ยเห็นไหมครับมีสองเส้น เส้นส้มกับเส้นเขียว อืม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราก็ต้องตรวจสอบด้วย คือ คือเส้นเขียวเนี่ยข้อดีเขาอะ อ่าก็เก็บง่ายอันนี้ครับ ส่วนเส้นส้มเนี่ยเห็นไหมครับอ่าดูดูสภาพมันก่อนครับความนิ่ม นะบีบนิ่มเลยอันนี้คือ คือบีบบีบไม่ลงครับแต่มีความนิ่มอยู่นิดนึงอันนี้ยี่ห้อโตโต้นะครับ คืออยากจะบอกว่าอย่าเลือกใช้สายลมถูกๆแบบนี้นะครับ เส้นละร้อยเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ อ่ะ เนี่ยอันนี้ผมเสียบอ่ะดูสภาพนะครับ ไม่โดนแดดไม่อะไรเลยอยู่ตรงนี้ครับ แค่สามเดือนเท่านั้นนะครับไอ้นั่นเป็นหกเดือนแล้วครับ เนี่ย ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดู เกิดอะไรขึ้นกับสายลม อ่า เห็นเห็นผิวไหมครับ ข้างๆเขาอ่ะจะเห็นเป็นลวดลายครับ แต่ตรงตรงกลางเนี่ยจะไม่ใช่ลวดลาย ไม่ใช่รอยไปขูดกับพื้นปูนนะครับ มันเริ่มบวมแล้วครับ มันจะระเบิดแล้วครับ เนี่ยอย่าใช้เลยนะครับ ก็ให้มาใช้ของที่มันได้มาตรฐานครับ ก็ ผมใช้ของ Total ครับ ก็ เห็นไหมครับ สิบห้า เมตร เราก็ต่อได้ต่อเป็นสองเส้นให้ยาว สามสิบ เมตรก็ได้ ก็ Proof Pressure Max Pressure สิบสอง บาร์ สบายมาก นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมในที่บ้านผมขายอะไร ผมก็เป็นตัวแทน ครับ ก็ทักได้ครับ ใครอยากได้สายลมก็สั่งได้ครับ ครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ